อันหลิงเกอ ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ช่วยเหลือ ที่จริงแล้วข้ามิควรถามเรื่องในราชสำนัก แต่หลายวันมานี้ข้าเห็นท่านมีเรื่องกังวลตลอดเวลา เรื่องอันใดที่ทำให้ท่านเป็นเช่นนี้ได้เจ้าคะ นางถามมู่จอวินฮานอย่างอ่อนโยนพร้อมมือสองข้างวางอยู่บนบ่าของเขาเพื่อช่วยบีบนวดไปด้วย นางถูกมู่จอวินฮานประคองให้นั่งลง ก่อนจับมืออันบอบบางของนางมาทาบไว้บนหน้าอกของตนแล้วเอ่ยว่าแคว้นชิงเยโว่เตรียมบุกชายแดนอีกแล้ว ครั้งนี้ฝ่าบาทให้ข้าเลือกผู้นำทัพไปออกรบ อันหลิงเกอไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยกับเขาด้วยสายตามั่นคง ให้องค์ชายสี่ไปสิเจ้าคะ องค์ชายสี่น่ะหรือ เขายังเด็กอยู่เลย มู่จอวินฮานมองอันหลิงเกออย่างสงสัยราวกับถามนางว่าคิดเช่นนั้นจริงหรือ อันหลิงเกอกลอกตามองบนครั้งหนึ่งแล้วใช้นิ้วชี้จิ้มที่หน้าอกของเขาท่านอย่ามองข้าเช่นนี้องค์ชายสี่เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจ แม้เขามิเหมาะกับการสู้รบก็จริง แต่ในหมู่องค์ชายทั้งหลายมีเพียงเขาที่มีคุณสมบัติขึ้นเป็นฮ่องเต้ได้ ดังนั้นต้องอาศัยโอกาสนี้ฝึกฝนเขาไปด้วยเจ้าค่ะ ฮ่องเต้ก็เห็นดีเห็นงามเรื่องที่จักส่งองค์ชายสี่ไปชายแดนและยังส่งคนไปคอยคุ้มกันอีกด้วย องค์ชายสี่เจ้าจิงห่าวเมื่อได้รับราชโองการก็ออกเดินทางด้วยความดีใจ หลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนทัพของแคว้นชิงเยโว่ก็ล่าถอยกลับไป เจ้าจิงห่าวจึงกลับเมืองหลวงพร้อมชัยชนะ เขามิทำให้อันหลิงเกอและมู่จอวินฮานผิดหวังเลย พวกนางรู้ว่าเจ้าจิงห่าวมีความสามารถดูแลบ้านเมืองในภายภาคหน้าได้ มิว่าเป็นการนำทัพหรือจัดการเรื่องในราชสำนัก องค์ชายสี่ถือว่าเหมาะสมที่สุด ครั้งนี้ผู้ที่ติดตามองค์ชายสี่ไปรบด้วยยังมีแม่ทัพลอวี่สามีของซูเอ๋อที่อันหลิงเกอต้องการช่วยเหลืออีกคน ที่นางทำเช่นนี้ก็เพื่อซูเอ๋อแต่คาดมิถึงว่าจะกลายเป็นการสร้างปัญหาใหญ่ตามมาทีหลัง ท่านคิดว่านางจักรับเชี่ยเซินได้หรือเจ้าค่ะ ภายในรถม้าสตรีท่าทางอ้อนแอนนางหนึ่งกำลังอิงซบที่บ่าของแม่ทัพลอวี่ น้ำเสียงที่ยั่วยวนทำให้คนฟังอดใจอ่อนตามมิได้ เขาขมวดคิ้วภายในใจรู้สึกว้าวุ่นเพราะเขาเติบโตมากับซูเอ๋อ ทั้งสองคนสาบานว่าจะรักกันชั่วฟ้าดินสลาย แต่บัดนี้เขาพาเนี่ยอันอันกลับจวนมาด้วย นางจักรับได้จริงหรือ ยิ่งกว่านั้นเบื้องหลังของซูเอ๋อยังมีพระชายามู่คอยสนับสนุนด้วย ภายในวังหลวงมู่จอวินฮานสองสามีภรรยาเมื่อรู้ว่าวันนี้เจ้าจิงห่าวกลับมา พวกเขาจึงตามฝ่าบาทไปรอที่ท้องพระโรงตั้งแต่เช้าตรู่ ทูลฟู่ห่วงลูกกลับมาแล้วพะยะค่ะเรื่องแคว้นชิงเยโว่ตอนนี้กลับสู่ความสงบแล้ว ราษฎรต่างพากับซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของฟู่ห่วงพะยะค่ะ ลุกขึ้นเร็วครั้งนี้ลำบากเจ้าแล้วไปครั้งนี้ใช้เวลานานแรมเดือนมามามาให้พ่อดูหน้าเจ้าหน่อย ฮ่องเต้เรียกเจ้าจิงห่าวมาด้านหน้า แต่อีกฝ่ายมิได้ก้าวไปหาในทันที ทว่าหันไปพูดกับมู่จอวินฮานขอบคุณท่านอ๋องและพระชายามากที่มอบโอกาสนี้แก่ข้า อัญญประกาศคู่ องค์ชายตรัสเกินไปแล้วมู่จอวินฮานยิ้มออกมาเล็กน้อยเขารู้สึกชื่นชมองค์ชายสี่มิน้อยจริงๆศึกในครั้งนี้แม่ทัพลอวี่ตามลูกไปรบด้วยลูกจึงอยากขอพระราชทานรางวัลให้เขาพะยะค่ะเจ้าจริงห่าวทูลจบก็เงยหน้ามองพระพักเพื่อรอคำตอบ ได้สิได้ได้ฮ่องเต้ทรงประทานอนุญาตอันหลิงเกอเองก็พยักหน้าอย่างชื่นชมดูท่าแล้วองค์ชายสี่น่าจะรู้ถึงความตั้งใจของนางเช่นกัน ระหว่างทางแม่ทัพลอวี่บังเอิญพบสตรีนางหนึ่งจึงพากลับมาด้วยเขาต้องการพระราชทานนางเป็นรางวัลพะยะค่ะ หลังองค์ชายสี่เอ่ยปากอันหลิงเกอก็นิ่งอึ้งทันที นี่คืออันใดนางหันหน้าไปมองแม่ทัพลอวี่ที่ยืนอยู่ด้านข้างอันที่จริงวันนี้ซูเอ๋อก็ได้รับอนุญาตเข้าวังเพื่อต้อนรับสามี อันหลิงเกอกำลังเอ่ยปากแต่บังเอิญเห็นเงาของซูเอ๋อที่ด้านนอกท้องพระโรงพอดีแม่ทัพลอวี่เมื่อเห็นสายตาพระชายามองไปด้านนอกเขาจึงมองตามไปจนพบเข้ากับซูเอ๋อที่ยืนฟังพวกเขาสนทนากันอยู่นอกท้องพระโรง ใบหน้าเรียวเล็กและดวงตากลมโตคู่นั้นแดงก่ำขึ้นมาในพริบตาพร้อมหยาดน้ำตาที่ไหลรินข้างแก้มท่าทางน่าสงสารยิ่งนัก แม่ทัพลอวี่กำลังเอ่ยปากบางอย่างออกมาแต่เมื่อซูเอ๋อเห็นว่าเขามองนางอยู่ก็วิ่งหนีไปทันที ประทานรางวัลให้แก่แม่ทัพลอวี่นะได้ทว่ามีควรทำให้ผู้อื่นเสียใจจึงจักถูกฮ่องเต้เองก็ทราบดีจึงตรัสออกมาพร้อมทอดถอนพระทัย อันหลิงเกอเห็นท่าทางน่าสงสารของซูเอ๋อภายในใจกอดแย่มิได้เป็นสตรีเหมือนกันจักมิเข้าใจความรู้สึกนี้ได้เยี่ยงไร ถึงแม้จักเป็นเยี่ยงนั้นแต่ในเมื่ออยู่ในตระกูลที่สูงส่งบางอย่างเราก็มิสามารถทำอันใดได้เลย หลังจบการประชุมแล้วอันหลิงเกอก็รีบออกจากวังหลวงเพื่อไปหาซูเอ๋อเมื่อเห็นประตูเรือนของนางปิดสนิทจึงสั่งให้คนไปเคาะเรียก คารวะพระชายาเจ้าค่ะสาวใช้เห็นว่าคนที่มาเป็นอันหลิงเกอก็รีบคำนับทันทีแต่ยังอดคอยมองซูเอ๋อที่อยู่ในห้องมิได้ นายของพวกเจ้าอยู่ที่ใด นางถามด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล นายหญิงของบ่าว นายหญิงอยู่ในห้องเจ้าค่ะสาวใช้ตอบอย่างขลาดกลัว ในห้องหรือข้าจักไปดูนางเองทันทีที่เปิดประตูก็ได้ยินเสียงสตรีกำลังร้องไห้อยู่พวกเจ้าออกไปก่อนนี้ต้องมายุ่งกับข้าซูเอ๋อที่กำลังโศกเศร้าเสียใจอยู่ก็คิดว่าผู้ที่มาคือสาวใช้ของตนจึงออกปากไล่ทันที ซูเอ๋อน้อยของข้านี่เกิดอันใดขึ้นเหตุใดเจ้าจึงร้องไห้เพียงนี้ นางเข้าไปปลอบซูเอ๋อทันทีซูเอ๋อเห็นว่าคนที่มาคืออันหลิงเกอก็ยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมนางร้องไห้ไปพลางก็กล่าวถึงเรื่องที่สองคนเคยสาบานต่อกันไว้อันหลิงเกอปลอบนางอยู่ครึ่งวันจึงได้สงบลง แม่ทัพลอวี่ก็มิได้เย็นชาต่อนางเพราะเนี่ยอันอันตรงกันข้ามคือเขารู้สึกซาบซึ้งใจและละอายใจที่นางยอมรับอนุภรรยาเข้ามาเช่นนี้เขาจึงใส่ใจและอ่อนโยนต่อนางมากกว่าเดิมซูเอ๋อเห็นสิ่งที่เขาทำก็ค่อยๆยอมรับเรื่องนี้และอยู่ร่วมกับเนี่ยอันอันอย่างสงบสุข ระหว่างทางกลับโจรในใจของปี้จูก็รู้สึกกระวนกระวายมิน้อย พระชายาของนางเป็นคนระแวดระวังมาโดยตลอดแต่ช่วงที่ผ่านมาท่านอ๋องเกิดบางอย่างขึ้นทำให้เปลี่ยนไปจนพระชายาก็พลอยอยู่มิเป็นสุขไปด้วยเมื่อนึกถึงอันหลิงเกอที่ร้องไห้คร่ำครวญตอนนั้นแล้วนางก็รู้สึกสงสารมิได้ หลายวันมานี้เพื่อมีให้ซูเออโศกเศร้าอันหลิงเกอจึงมักเรียกสหายออกมาเที่ยวด้วยกันบ่อยๆอีกทั้งวันนี้ยังมีมู่จอวินฮานมาร่วมด้วย ภายในห้องส่วนตัวบนชั้นสามซูเอ๋ออันหลิงเกอและมู่จอวินฮานนั่งร่วมโต๊ะกัน มู่จอวินฮานนั่งเงียบขณะคีบเนื้อปลาไว้ตรงหน้าและแกะก้างออกจนหมดแล้วจึงคีบใส่จานของอันหลิงเกอ ซูเอ๋อเห็นดังนั้นถึงขั้นเบะปากใส่สองคนนี้ต้องการกลั่นแกล้งที่นางไร้สามีอยู่ข้างกายใช่หรือไม่ เมื่อเห็นสายตาดูแคลนของเพื่อนรักอันหลิงเกอก็ทานเนื้อปลาพร้อมรอยยิ้มหวาน เกอเอ๋อครั้งนี้เจ้ากับสามีไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาเล่าซูเอ๋อเน้นเสียงคำว่าสามีออกมาชัดเจน แต่มู่จอวินฮานมิได้สนใจเพราะเขายังแกะก้างปลาให้ชายาอย่างตั้งใจ อันหลิงเกอกระพริบตาปริบๆก่อนยิ้มแล้วเริ่มเล่าเรื่องที่ได้พบเห็นตอนออกไปเที่ยวเพื่อให้ซูเอ๋อรู้สึกสบายใจขึ้นครั้งนี้พวกเราไปเมืองเยโว่เฉิงมาตอนที่พวกเราเพิ่งไปถึงข้ากับท่านอ๋องมิค่อยคุ้นเคยกับที่นั่นจึงก่อเรื่องน่าขันบางอย่างขึ้นด้วย ถึงตรงนี้อันหลิงเกอก็ตั้งใจหยุดพูดก่อนเหลือบมองมู่จอวินฮานด้วยแววตาที่แฝงความใน แต่มู่จอวินฮานมิได้สะทกสะท้านเป็นซูเอ๋อที่สังเกตเห็นว่าเมื่อครู่ใบหน้าของมู่จอวินฮานเกิดอาการเก้อเขินขึ้นมาเล็กน้อย ซูเอ๋อเห็นดังนั้นก็รู้สึกสนใจจึงอยากฟังอันหลิงเกอเล่าให้จบแต่ใครจักคิดว่าอันหลิงเกอตั้งใจแกล้งนางอยู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องเสียอย่างนั้น แล้วก็ตัวอักษรของแคว้นชิงเยโวอันหลิงเกอกล่าวไปพลางใช้นิ้วชี้แตะที่น้ำชาเล็กน้อยจากนั้นวาดลงบนโต๊ะและสอนซูเอ๋อทีละตัวทีละตัว ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ ระบายโทสะมู่จอวินฮานเห็นทั้งสองคนคนหนึ่งสอนอย่างตั้งใจอีกคนก็เรียนอย่างมุ่งมั่นเขาจึงเริ่มทานข้าวของตนอย่างเงียบๆตอนที่อันหลิงเกอกำลังสนทนากับซูเอ๋อเรื่องวัฒนธรรมอยู่นั้นก็เหลือบเห็นมู่จอวินฮานเดินออกไปแต่นางก็มิได้สนใจอันใด ใช่สิเกอเอ๋อพวกเจ้าท่องเที่ยวอยู่ข้างนอกมีความสุขยิ่งนักแล้วเจ้าลากท่านอ๋องกลับมาด้วยเหตุใดหนีไปที่อื่นเสียก็สิ้นเรื่องมิใช่หรือ ซูเอ๋อถามสิ่งที่สงสัยในใจเพราะตอนนี้นางรู้สึกว่าชีวิตของสามีภรรยาธรรมดาเป็นสิ่งมีความสุขที่สุดแล้ว เฮ้ออันหลิงเกอถอนหายใจอย่างออกมาอย่างระอาเราทำตามใจตนเองได้ที่ไหนกันเล่า ซูเอ๋อมองอันหลิงเกอและเมื่อนึกถึงเรื่องของเนี่ยอันอันที่จวนคิ้วก็ขมวดมุ่นหลังใคร่ครวญอยู่ครู่หนึ่งจึงตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดหลายวันมานี้ให้อันหลิงเกอฟัง เกอเอ๋อข้ามิได้แก้ต่างให้ตนเองหรอกนะเพียงแต่ซูเอ๋อเล่าที่มาที่ไปทั้งหมดจบก็ถอนหายใจออกมา เนี่ยอันอันอาศัยว่าตนเป็นคนที่แม่ทัพลอวี่พามาตอนนี้แทบเหยียบศีรษะฮูหยินใหญ่เยี่ยงนางอยู่แล้ว เรื่องของความรู้สึกย่อมมีแค่ตัวเราเท่านั้นรู้ว่าที่จริงเป็นเช่นไร พวกเราคุยกันตั้งนานแล้วไปเถิดข้าจักไปดูที่จวนของเจ้าเองเรื่องนี้ข้าขอลองตรวจสอบดูก่อนอันหลิงเกอกล่าวพร้อมยิ้มออกมาเล็กน้อยนางสลัดความมิสบายใจเมื่อครู่ทิ้งไปป่านนี้ท่านอ๋องคงไปดื่มสุรากับแม่ทัพลอวี่ที่จวนของเจ้าแล้วกระมังพวกเราไปดูกันเถิด อัญญประกาศคู่ระหว่างทางกลับจวนอันหลิงเกอเปลี่ยนไปสวมชุดสาวใช้ใบหน้าของนางถูกแต่งเติมอย่างประณีตชุดสีชมพูเมื่อสวมใส่อยู่บนกายแล้วมิได้ทำให้ดูขัดตาแต่อย่างใดมิหนำซ้ำยังทำให้นางดูเป็นสาวน้อยที่มีเสน่ห์เหมือนอดีตอีกด้วย ส่วนซูเอ๋อเห็นนางทำเช่นนี้ก็หัวเราะขึ้นมามิได้แต่งตัวเช่นนี้จักได้ผลจริงหรือ อัญญประกาศคู่อันหลิงเกอยิ้มออกมาอย่างมีเลศในแต่มิได้บอกแผนการของตน เนื่องจากนางสืบรู้มาว่าเซียวหลานสาวใช้ข้างกายของเนี่ยอันอันมีพี่น้องในหมู่บ้านเดียวกันซึ่งรักใคร่กันดีคนหนึ่งและทั้งสองคนยังสนิทสนมกันมาก อันหลิงเกอสืบรู้ที่อยู่ของสาวใช้ผู้นั้นมาจึงผลักประตูเรือนเข้าไปแสงภายในดูสลัวและคนที่นอนอยู่บนเตียงเหมือนมิพอใจแสงที่ส่องเข้ามากระทันหันจึงขยับตัวไปมา ถิงถิงใช่หรือไม่อันหลิงเกอเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลยังมีทันที่อีกฝ่ายได้ตอบกลับนางก็พูดข้ออ้างที่คิดไว้ก่อนหน้านี้ทันที ข้าได้ยินว่าเซียวหลานเกิดเรื่องที่จวนแม่ทัพจึงมาแจ้งข่าวให้เจ้าทราบ ตามที่ซูเอ๋อบอกคือหลายวันก่อนนางพบว่ามีคนนำดอกจันกลิ่นชะมดมาใส่ในกระถางกำยานของตนหากเป็นฝีมือของเนี่ยอันอันจริงก็คงต้องมีคนนอกจวนคอยช่วยเหลือแน่นอน เมื่อได้ยินที่อันหลิงเกอกล่าวคนที่นอนอยู่บนเตียงก็ลุกขึ้นนั่งก่อนร้องไห้ออกมา เป็นเหตุให้แววตาของอันหลิงเกอเป็นประกายเรื่องเป็นดั่งที่คิดเอาไว้จริงๆจากนั้นอันหลิงเกอเข้าไปใกล้แล้วกุมมือของถิงถิงเอาไว้พลางปลอบนางจนเสียงร้องไห้เบาลงต่อมาถิงถิงจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้อันหลิงเกอฟังอย่างละเอียดและแน่นอนว่าเรื่องที่เล่ามานั้นอันหลิงเกอก็ได้ยินจากซูเอ๋อทั้งหมดแล้วแต่สิ่งที่อยากรู้คือเรื่องลึกกว่านั้นและยังต้องการหลักฐาน เป็นไปได้เยี่ยงไรเซียวหลานจักทำร้ายฮูหยินใหญ่ของท่านแม่ทัพได้หรือ อันหลิงเกอแสดงได้สมบทบาทยิ่งนักถิงถิงลังเลครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้นว่าคนที่บ้านของเซียวหลานส่งข่าวมาว่าแม่ของนางป่วยและต้องใช้เงินรักษาอนุของจวนแม่ทัพลอวี่ก็ให้เงินไปรักษาแม่จากนั้น หลังถิงถิงเล่าจบอันหลิงเกอก็ปลอบโยนก่อนให้คนจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับถิงถิงจากนั้นพวกนางก็กลับไปที่จวนแม่ทัพ ครั้งนี้อันหลิงเกอเหนื่อยแสดงละครอีกเรื่องการแย่งชิงของสตรีก็เคยเจอมากับตัวเมื่อได้ยินคำพูดของถิงถิงแล้วนางก็พอคาดเดาได้จึงไปข่มขู่ยามเฝ้าประตูที่ดูแลเนี่ยอันอันจนกลัวและสารภาพทุกอย่างจนหมด สิ่งที่นางได้รู้ก็คือเซียวหลานสาวใช้ของเนี่ยอันอันใช้เงินซื้อตัวยามเฝ้าประตูผู้นั้นเมื่ออันหลิงเกอรู้แล้วก็จากไปและมิได้จัดการยามเฝ้าประตูแต่อย่างใด ยามเฝ้าประตูสารภาพความจริงทุกอย่างต่อหน้าอันหลิงเกอแต่เพราะกลัวในความผิดหลังจากใคร่ครวญแล้วจึงรีบไปหาเนี่ยอันอันในเมื่ออย่างไรก็ต้องตายดังนั้นก่อนตายเขาขอสู้เพื่อตนเองและบางทีอาจรักษาชีวิตเอาไว้ได้ พระชายาแย่แล้วเจ้าค่ะอนุของแม่ทัพลอวี่โดนวางยาเจ้าค่ะ อัญญประกาศคู่โดนวางยาน่ะหรือ นางเพิ่งช่วยซูเอ๋อสืบเรื่องกลิ่นชะมดแต่คนร้ายกลับโดนวางยาเสียแล้ว มีเรื่องบังเอิญเช่นนี้จริงหรือทิศอันใดอัญญประกาศคู่สารหนูเจ้าค่ะดูท่าแล้วเนี่ยอันอันคงอยากสู้กับซูเอ๋อจนถึงที่สุดกระมัง เนี่ยอันอันยังแกล้งป่วยอยู่บนเตียงสารหนูนั้นก็เป็นแผนของนางเองวิธีแก้พิษย่อมมิยากแต่เรื่องที่เกิดขึ้นหลายวันมานี้ทำให้นางมิสบายใจมาก เรียนนายหญิงยามเฝ้าประตูผู้นั้นมาขอพบเจ้าค่ะเซียวหลานกระซิบที่ข้างหูของเนี่ยอันอัน เนี่ยอันอันได้ฟังก็ขมวดคิ้วก่อนเอ่ยเจ้าไปดูที เซียวหลานได้ยินก็รับคำแล้วออกไป นิดนานเซียวหลานก็แหวกม่านเดินเข้ามาจนม่านที่ทำจากไข่มุกกระทบกันส่งเสียงดังไปทั่วห้องยิ่งทำให้เนี่ยอันอันว้าวุ่นใจกว่าเดิม เซียวหลานกระซิบที่ข้างหูเนี่ยอันอันเล่าเรื่องที่อันหลิงเกอไปหายามเฝ้าประตูผู้นั้นและเขาจึงมาแจ้งข่าวเพราะต้องการรักษาชีวิตเอาไว้ด้วยหวังว่าเนี่ยอันอันจะช่วยตนได้ แต่เมื่อได้ฟังแล้วเนี่ยอันอันกลับขมวดคิ้วมุ่นใบหน้าถอดสีทันทีหากเรื่องนี้แม่ทัพลอวี่รู้เข้านาง เซียวหลานเปลี่ยนชุดให้ข้าทีข้าจักไปพบพระชายามู่เนี่ยอันอันลงจากเตียง สาวใช้อีกสองคนเป็นคนฉลาดจึงคาดเดาผลลัพธ์ของเรื่องนี้ออกทันทีว่าร้ายแรงเพียงใดเซียวหลานช่วยเนี่ยอันอันแต่งตัวทำผมก่อนไปไล่ยามเฝ้าประตูที่อยู่ด้านนอกให้ผลักไปก่อน ขณะที่อันหลิงเกอรออยู่ในห้องโถงมู่จอวินฮานก็กลับเข้ามาที่จวนพร้อมแม่ทัพลอวี่พอดี เมื่อเห็นอันหลิงเกอเขาก็รีบก้าวยาวไปหาแล้วกอดนางไว้ในอ้อมแขนนึกมีถึงว่าพระชายาจักชอบช่วยเหลือผู้อื่นเช่นนี้ เป็นถึงท่านอ๋องแต่ทำตัวล้อเล่นไปเรื่อยอันหลิงเกอจึงถลึงตาใส่มู่จอวินฮานไปหนึ่งที ท่านอ๋องอยากช่วยข้าจัดการเรื่องนี้ด้วยหรือเจ้าคะ อันหลิงเกอกล่าวพร้อมยิ้มออกมา มู่จอวินฮานได้ยินเช่นนั้นจึงเดินหลบไปทันทีเพราะเรื่องของสตรีเขามิอยากยุ่งด้วยหรอก ทางด้านเนี่ยอันอันที่กำลังเดินอยู่ด้านนอกก็ถูกปี้จูและหมิงซินจับตัวไว้มิให้ขยับได้ พวกเจ้าพวกเจ้าคิดทำอันใด ท่าทางโวยวายของนางไร้ประโยชน์สิ้นดี ส่วนในห้องเซียวหลานกำลังโดนตัดสินโทษ ในเมื่อสาวใช้ผู้นี้ทำผิดก็มิควรปล่อยไว้ในจวนอีก ท่านแม่ทัพคิดว่าลงโทษด้วยการประหารเป็นเยี่ยงไร อันหลิงเกอเอ่ยเสียงเรียบ เซียวหลานตกใจจนหน้าซีดเมื่อได้ฟังอันหลิงเกอกล่าวเช่นนี้ จากนั้นก็รีบโขกศีรษะลงพื้นทันที พระชายาโปรดไว้ชีวิตบ่าวด้วยเจ้าค่ะ ท่านแม่ทัพโปรดไว้ชีวิตบ่าวด้วยเจ้าค่ะ อันยักษ์ประกาศคู่ แม่ทัพลอวี่พยักหน้าเห็นด้วยกับอันหลิงเกอ พระชายากล่าวถูกขอรับ เมื่อเอ่ยจบก็โบกมือเรียกบ่าวด้านนอกเข้ามา เด็กๆลากนางออกไป ทันใดนั้นก็มีบ่าวสามสี่คนเดินเข้ามาแล้วทำความเคารพ จากนั้นก็ปิดปากเซียวหลานและลากตัวออกไปทันที หลังจากนั้นแม่ทัพลอวี่ก็บีบนวดขมับของตนเล็กน้อย ถือว่าจัดการเรื่องวุ่นวายเรียบร้อยแล้วกระมัง เสียงเมื่อครู่ช่างเสียดหูจนทำเอาเขาปวดศีรษะไปหมด จัดการคนพวกนี้เรียบร้อยแล้วยังมีอีกคนต้องให้ท่านแม่ทัพช่วยตัดสิน เด็กๆพาตัวเข้ามา อันหลิงเกอสั่งให้คนพาตัวเนี่ยอันอันเข้ามา นี่มัน แม่ทัพลอวี่มีสีหน้ามีเข้าใจแต่ก็มีกล้าทำอันใดโดยพลการ ท่านแม่ทัพช่วยข้าด้วยเจ้าค่ะ เนี่ยอันอันเพิ่งเปิดปากก็ถูกอุดปากทันที ตอนนั้นเองซูเอ๋อก็เดินเข้ามานั่งด้านข้างอันหลิงเกอ ท่านแม่ทัพยุ่งเรื่องงานราชการ เกรงว่ายังมีทราบเรื่องหยุ่มหยิมในจวนเหล่านี้ เด็กๆพาถิงถิงเข้ามา อันยักษ์ประกาศคู่ อันหลิงเกอได้พูดกับถิงถิงไว้แล้วว่าหากมิอยากมีจุดจบเช่นเดียวกับเซียวหลานก็ต้องยอมสารภาพทุกอย่าง ไม่มีใช่ เนี่ยอันอันปฏิเสธอีกครั้งนางอยากแก้ต่างให้ตนแต่อันหลิงเกอมิให้โอกาสนางได้พูด เจ้าคงรู้ดีว่าร้านขายยาในเมืองจริงทุกร้านต้องมีบันทึกเกี่ยวกับการซื้อขายสารหนู กล่าวจบอันหลิงเกอก็ส่งสมุดบันทึกเล่มหนึ่งให้แม่ทัพลอวี่ดู จุลภาค กลิ่นชะมดคนจีนโบราณเชื่อว่ากลิ่นชะมดมีผลต่อการตั้งครรภ์ หากสูดดมกลิ่นชะมดเข้าไปมากๆจะทำให้แท้งหรือเป็นหมันได้